ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาเนาะครับ มื้อนี้ใส่ไก่ เป็นไก่ 2 กิโลเนาะครับ อัตราส่วนผสมก็สิมีน้ำปลากับน้ำเนาะครับ เราสิใส่อัตราส่วนเนาะครับ 2 ต่อ 1 เนาะครับ น้ำปลาขวดนี้ก็ 700 มิลลิลิตรเนาะครับ น้ำเราก็ตีไปซะว่า อันนี้เป็นน้ำลิตรเนาะครับ อันนี้ นี่นะครับ ใส่ 2 ต่อ 1 เนาะครับ ก็สิมีพวกตะไคร้เนาะ ข่า เครื่องหอมเนาะครับ ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีครับ เราก็ใส่น้ำปลาเลยครับ น้ำปลาเนี่ยเราก็เลือกของดีแหน่จักหน่อยเนาะครับ ต่อไปเป็นน้ำครับ อัตราส่วนก็คือน้ำปลา 1 ส่วนเนาะครับ ต่อน้ำ 2 ส่วนครับ เราสิตั้งไฟจนน้ำมันเดือดเนาะครับ เราจั่งค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะครับ แล้วเราก็สินับประมาณ ไก่มันตัวใหญ่เนาะครับ ประมาณจัก 45 นาทีเนาะครับ เดี๋ยวเราสิซอยเครื่องลงไปใส่ต้มครับ อันนี้ข่าเราใส่เนาะครับ เป็นข่าแก่ครับ ตะไคร้นี่ก็ใส่หลายๆ เนาะครับ เพื่อให้มันหอมครับ ทุบมันจักหน่อย ก็สิมีกระเทียมครับ เราก็ใส่น้ำปลาเลยครับ น้ำปลาเนี่ยเราก็เลือกของดีแหน่จักหน่อยเนาะครับ ต่อไปเป็นน้ำครับ อัตราส่วนก็คือน้ำปลา 1 ส่วนเนาะครับ ต่อน้ำ 2 ส่วนครับ เราสิตั้งไฟจนน้ำมันเดือดเนาะครับ เราจั่งค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะครับ แล้วเราก็สินับประมาณ ไก่มันตัวใหญ่เนาะครับ ประมาณจัก 45 นาทีเนาะครับ เดี๋ยวเราสิซอยเครื่องลงไปใส่ต้มครับ อันนี้ข่าเราใส่เนาะครับ เป็นข่าแก่ครับ ตะไคร้นี่ก็ใส่หลายๆเนาะครับ เพื่อให้มันหอมครับ ทุบมันจักหน่อย ก็สิมีกระเทียมครับ นี่ก็สิเป็นกระเทียมเนาะครับ เอาทุบจักหน่อย อันนี้เป็นกระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยก็ได้ครับ แต่กระเทียมไทยมันก็จะหอมกว่าเนาะ ตามด้วยรากผักชีครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวไปตั้งไฟกันครับ อันนี้ผมใส่เตาถ่านนะครับ มัน เราก็สิรอให้มันเดือดก่อนนะครับ เราจึงจะใส่ไก่เนาะครับ รอให้น้ำเดือดก่อนครับ แล้วเราก็นับไป 45 นาทีนะครับ จับเวลาครับ ครับ ซุมใบมะกรูดนี่เราก็ฉีกเนาะครับ ฉีกใส่หม้อครับ บ่ได้ใส่เป็นใบนะครับ เอากลางมันออก เพิ่มความหอมเนาะครับ ดับกลิ่นคาวไก่ครับ หอมนะครับ กลิ่นน้ำปลาครับ ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ บัดนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ใส่เนาะครับ เอาไก่ใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็สิประมาณ 45 นาทีเนาะครับ ต้มต่อไปครับ ให้ไก่มันสุกนะครับ ให้ไก่มันเปื่อยจักหน่อยนะครับผม ปิดฝาไว้ครับ หอมครับ หอมน้ำปลา หอมเครื่องเทศนะครับ หอมนะครับมัน หอมกลิ่นน้ำปลากับกลิ่นเครื่องเทศครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ ครับ หลังจากต้มไป 45 นาทีนะครับ ไก่ก็สุกแล้วครับ ตักออกมาพักนะครับ ให้มันเย็น แล้วค่อยหั่นนะครับ ลองเบิ่งสิสุกบ่ โอ้ สวยงาม เปื่อยดีขนาด
หกหน่วย พริกหกหน่วย
ฮ้อน
นี่เด้อ
สุกเรียบร้อยแล้วครับ หั่นแล้ว ลองซิมเบิ่งก่อน พอดีบ่ แซ่บอยู่ครับ ลืมบอกว่าให้ใส่ผงชูรสนำนะครับ ใส่แล้วนะ